ผัดกะเพราจุ้ง อุ้ยไม่ใช่ ผัดกระเพรากุ้งใส่ถั่วค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ น้ำมันหอย 1 ช้อน
ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน
น้ำตาล 1 ช้อน ใส่ซีอิ๊วหวานดำนิดนึง น้ำตาลทราย 1 ช้อน รสดีครึ่งช้อน ผสมเตรียมไว้แบบนี้แล้วเอาลงไปผัดเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วค่ะ
กะเพรากุ้งก็เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยจ้า